สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะ วันนี้เรามาติด 2 คันเลยเนาะอันนี้ MSX อันนี้ Yamaha X1R นะครับ X1R นะครับX1R โอเค นะครับ Yamaha X1R นะครับ135 cc เนาะไมล์รถอยู่ที่ 8,700 กิโลเนาะเดี๋ยวมาโชว์กันนะครับค่อนข้างนี้กัน ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจ บิดรูกุญแจเลยพัง เขาเลยสตาร์ทรถหนีไปเลยเนาะ ดังนั้นพวกผู้ผลิตยามาฮ่าเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจตรงนี้ไว้ ตรงนี้นะครับ แต่โจรมันไม่เหล็กไปเองนะครับ ถึงปิดมา มันก็เปิดได้หมดละ เดี๋ยวมาโชว์การขโมยให้ดูนะครับ กดล็อก2ครั้ง มาขยับไปหน่อย ผมกดล็อก2ครั้งให้ดูนะครับ ตึ๊กตึ๊กใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องเนาะ จะไม่รบกวนชาวบ้าน ฝนตกไฟร้องอะไรจะไม่ร้อง ของผมนี่จะไม่ร้องเลยนะครับ ผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจเข้าไป แทงปุ๊บ เดี๋ยวผมจะบิดนะครับ บิดปุ๊บ ตัดไฟนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบ บิดกลับ ก็ไม่หยุด จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น แต่การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับขี่รถฝนได้เลยเนี่ย เราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะ กด2ครั้ง รถติดเลยนะครับ ถ้าดับเครื่องก็กดดับนะครับ MP ติดเลยนะครับ โอเค กันขโมย ราคา 1,200 นะครับ รับประกันให้ปีหนึ่งนะครับ และสมมุติมีเราลืมล็อกรถนะครับ มีคนใช้กุญแจผีแทงรูกุญแจรถเราไป เขาสตาร์ทรถเราไป เราเห็นพอดี เฮ้ย มันขโมยรถเรานะครับ ให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ รถดับเลยนะครับ แล้วก็ตามไปเอารถมาเนาะ ก็ Facebook ผมนะครับ search คำว่าร้านกันขโมยรถหรือเว็บภาษาไทยเนาะ พิมพ์ภาษาไทยไปเลย กันขโมยรถ .com เว็บภาษาไทย โอเคครับ ติดไปคันนะวันนี้วันที่ 30 เมษายน 256 เนาะ มาติด 2 คันนี้ MX นะครับ อันนี้ X1R โอเค Yamaha 135 โอเคครับ สวัสดีครับ